ตำบักถั่วพี่น้อง ตำแล้วใหม่ๆ ใส่หมูย่างฮ้อนๆ พี่น้อง สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้มาพบกับบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บครับ มื้อนี้บ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากินย่างไส้หมูพี่น้อง ย่างไส้หมูตำบักถั่วพี่น้อง โอ้ย ตำบักถั่วพี่น้อง ตำแล้วใหม่ๆ ใส่หมูย่างฮ้อนๆ พี่น้อง กับแกล้มกับส้มผักบัวพี่น้อง มาพี่น้องมา ย่างไส้หมูพี่น้อง ย่างไส้หมูตำบักถั่ว แกล้มส้มผักบัวนำพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ก็ครับผม มาแซ่บๆ บ่าวบ้านนาครับ โอ้ยพี่น้อง ทีเด็ดเลยพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ลองตำบักถั่วก่อนเลยพี่น้อง โอ้ย มันจะแซ่บบ่พี่น้อง มันคักพี่น้อง แซ่บแบบหอมเลย ขออนุญาตตัดจักหน่อยพี่น้อง หั่นกินสดๆ เลยพี่น้อง ใหม่ๆ ฮ้อนๆ เลย โอ้ย แกงแล้วตำบักถั่วน่ะสุดยอดแฮงพี่น้อง ตำบักถั่วเผ็ดๆ นัวๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เด็ดคักพี่น้อง ไส้หมูย่าง ไส้อ่อนนะพี่น้อง แกมกับส้มผักบัว เป็นพอดีแซ่บพี่น้อง แซ่บคักครับ เข้ากันดีขนาดเลยพี่น้อง ย่างไส้หมูตำบักถั่วเนี่ย มาเลยครับ มา แซ่บๆ กันครับ ใส่กับข้าวฮ้อนๆ โอ้ คักหลาย แซ่บมันพี่น้อง ไส้อ่อนพี่น้อง บ่ขมครับ มัน หอม หมักนัวๆ โอ้ย สุดยอดเลย หอมมันนัวพี่น้อง สุดยอดคัก ย่างไส้อ่อน แซ่บๆ กับตำถั่วเผ็ดๆ นัวๆ แซ่บคักครับ แซ่บบ่ค่อยแซ่บแฮง มันๆ พี่น้อง ไส้อ่อน อู้ เด็ดหลาย สุดยอดแฮง ขาดแต่กะปูดองพี่น้อง ตำบักถั่วเฮา มันแซ่บพี่น้อง ไส้บ่เหนียวเลยครับ ข้าวก็ฮ้อน ตำบักถั่วก็เผ็ดๆ เข้ากันขนาดพี่น้อง <laughs> จัดเป็นเมนูแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องครับ แซ่บเด็ดแฮงพี่น้อง ไส้มันคัก แซ่บคักอีหลีพี่น้อง ไส้ย่างเหลืองแอมแต้ม หอมๆมันๆ แซ่บเด็ดคักครับ มันพี่น้อง ไส้อ่อน แซ่บเข้ากันหลายกับตำถั่วกับส้มผักบัวพี่น้อง ส้มหอมบัว ใส่กะหล่ำ แซ่บๆพี่น้อง เอาจัดเป็นเมนูเด็ดมาฝากพี่ตอนน้องครับผม ก่อนจากลาก็ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ channel พี่น้อง ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆที่พี่น้องคอยสนับสนุนพี่น้อง ขอบพระคุณที่รับชมจากใจจริงครับผม ผิดพลาดประการใดบ่าวบ้านนาต้องขอโทษขออภัยไว้นำหลายๆครับผม เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวบ้านนาต้องขอตัวแล้วครับผม สวัสดีครับ